เราต่างก็ทุกข์ใจเพราะความรักมาวันนี้ไม่เมาไม่เลิกลา
เออ เอออาตมาเป็นนักบวชดื่มเหล้าไม่ได้หรอก
ตอนนี้เจ้าทุกข์ใจเพราะความรักยังจะสนใจเรื่องดื่มน้ำหรือดื่มเหล้าอีกเหรอมา มา อืม
ดื่ม
อ่ะดื่ม
โอ้ทุย
<laughs> เฮ้ย
คุณชายต้วน
หืม
ข้าเห็นว่าเจ้าจริงใจกับแม่นางหวังมาก ทำไมเจ้ายอมให้นางไปล่ะ
เฮ้ยเข้าใจผิดแล้ว ข้าคิดถึงน้องหวานของข้า มู่หวานชิง เราสองคนชอบกันมาก อีกอย่างเราก็ได้ไหว้ฟ้าดินแต่งงานกันเป็นผัวเมียกันแล้ว แต่สวรรค์กลั่นแกล้งคน ข้ากับนางเป็นพี่น้องกัน <laughs> เพราะฉะนั้น เราไม่มีวันอยู่ด้วยกันได้อีกแล้ว
เมื่อก่อนข้าอยู่ในวัด จิตใจสงบ ตอนนี้ข้าถึงรู้ว่า คิดถึงคนคนหนึ่ง จะเจ็บปวดมากเพียงนี้ ไม่ว่าสวดมนต์มากเท่าไหร่ ก็อดใจ คิดถึงนางไม่ได้เลย